อันนี้เราจะทำยังไงต่อ
ฮะเดี๋ยวจะเผา
ถอนขน เผาอย่า
เดี๋ยวใช้แก๊ส
อ๋อใช้แก๊สเผาเลยเหรอ โอ้สุดยอดอ่ะ
เผาเลย
อันนี้อย่างอ่ะพี่อย่างอ่ะ
น้ำ
อ๋อนึกว่าน้ำมัน
เอาน้ำราดก่อน
อ๋อ
แล้วใช้แก๊ส
อันนี้เปิ้ลจะเอาน้ำราดก่อนนะครับ
โอ้โหอะไรเกียร์หน่อย
อันนี้เป็น เราก็บ่ต้องขึ้นอย่างหลายนะครับเพราะว่า
อันนี้ตัวสุดท้ายอันนี้
อันนี้คืออาหารเราพรุ่งนี้เช้า
ตัวสุดท้าย5ตัว
งานนี้หมดไปกี่ตัวแล้วครับผม
5ตัว
5ตัว อันนี้ตัวที่5แล้วเนาะ
ตัวเท่ากันหมดอ่ะ แต่ตัวใหญ่ที่สุดที่ขลัดน่ะ
อันนี้ยังไม่ใช่ตัวใหญ่ที่สุดเนาะ
ไม่ใหญ่
อันนี้เราจะเอาแก๊สเผาอีกโอ้ยนัดทำอย่างนั้นเลยเหรอ ตายแล้ว โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ไปดูกันครับ
น่าเจอเลย
อันนี้คือเผาขนนะครับ
来了呀，
ฮะ
โอ้ยคือถอน
来了呀，
ผมว่า
啊，
น่าเจออ่ะ
อันนี้เป็นวิธี กรรมวิธีที่ทันสมัยมากเลยนะฮะ
好了呀，
ก็คือเอาแก๊สเผาขน เพื่อที่จะถอนขนออกมา
不穿这就来个呀。
那边我
เออ
แล้วกูนี่หายไปหมด
อันนี้เอาสังกะสีมาทำไมครับ
หรือว่าไปสอน
ครับ
มานี่
จะวางหมูครับ <laughs> คือวางหมูแล้วก็ต้องผ่าหมูอะครับ
อ๋อ อ๋อ
ชำแหละครับ
ไม่งั้นมันจะเปื้อนดิน
อ๋อเหรอ
ครับผม
ในกวาดไปอ่ะ รถไฟ
อ่า
อันนี้คือเอามาลอง
มาโกโจมาโกโจ
สังกะสีนี่คือเอามาลองนะ
มาโกโจเว้
แต่ตอนนี้เรา
บอเตะมาโกโจ
เหมือน ถ้าแถวบ้านผมก็จะเหมือนว่าถอนขนหนูนะ
ตัว
เหมือนกันเลย ต่างจากบ้านเฮาเพราะว่าบ้านเฮา ถ้าเป็นบ้านเฮาก็สิประมาณว่าต้มน้ำแล้วก็ลวกแล้วก็ขูดขนเนาะ บ้านเฮาก็สิต้มน้ำ ราดแล้วก็ขูดขนแต่ว่าทั้งที่เพิ่น สมัยใหม่ เพิ่นสุดยอดอ่ะ
บางทีก็ลวนนั่นแหละครับ
เหรอ
แต่มันซ่าครับ
อ๋อ
เลยใส่แก๊สครับ
อ๋อ ก็เลยเอาแก๊สเผาเอาดีกว่า
ครับผม
รู้สึกว่าเขาล้ำสมัยกว่าเฮาอยู่เนาะ <laughs> เขาล้ำสมัยกว่าเฮาเขาเอาแก๊สเผาเลยนะ ว้าว
那你回家搞的。
ยอด
ว่าก็แหละ ก็แหละคือเนี่ย
ก็อันนี้
ถ้าเผาแล้วมันก็เกรียมทั้งหมดเลยใช่ไหมทั้งหนัง เอามีดขูดเลยกะ แล้วนั่นคืออะไรอ่ะ <laughs> นั่นคืออะไรอ่ะ อันนั้นคืออะไรอ่ะ
เรือผ่านแล้ว
แต่นั้นเผาดูดูหน่อยสมมติบ้านแรกข่าวเย็นนะ
ก็ใส่อาหารครับ
เหรอ
ครับ
ตอนนี้เราก็เห็นหนังมันขึ้นมาแล้วนะฮะ ตาย
ที่ไทยเต็มที่เลย
โอ้ยอ่อนเลย ตอนนี้เราเห็นหนังขึ้นมาแล้ว แต่ขนยาวมากเลยอ่ะ กว่าจะเอาขนออกได้นี่ยากมากเลยนะ
อร่อย แมนแมนแมนใส่ชั่วโมงเด้อครับ
โอ้
มันมีสองวิธีครับไอ้
หมูป่าหมูป่า
มันมีปลาเผาด้วยแก๊สแล้วก็
ปืนจุดถ่ายแล้วบลู
เอาน้ำลวกครับ น้ำลวกครับ
สวยดาวเนี่ย
น้ำร้อนลวก
น้ำลวกถ้าจะบ่ไหวก็ไอ้ว่า
บอ
มันยาวเกินอ่ะ
มันเปลืองน้ำครับ
เนาะ
ครับแมน
ไม่ต้มน้ำเป็นโอ่งเลยนะบางทีน่ะ
แมนแมนแมนมันเปลืองน้ำครับ
ครับ
ใส่แก๊สนี่แหละครับ
เออ
เผาแล้ว
แต่ว่านี่คือ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็เอิ้นว่าถอนขนเนาะ
แมนแมนแมน
ถอนขน
แล้วบ้านไอ้ยายจะหนังอะ
เออ
ยายจะอย่างนะครับเนี่ยแบบไหน
ถอนขน
ครับอ๋อครับ
ซ้ำคนก็ใส่เปลือกนี่แหละครับ
ถอนขนหนู ถอนขนหนู
ครับ
ถอนขนหนูประมาณว่า
เดี๋ยวเผานี่ด้วยเนี่ย
คือ ไอ้
เผา
ไม่นี่ตัว
ไอ้เคยเบิ่งเหรอครับใส่ฟางเผาเนี่ยครับ
เนี่ย
อ่า
นะ
ก็เอาประมาณว่าเฮาดังไฟขึ้นก่อไฟขึ้นแล้วก็เอา
แมนแมนแมน
หนูไปข้าง
อ๋อ
ครับแม่น
เผาขน
แม่นแม่น
เจ้าที่ว่าอีสานมันมาเนี่ย
ใส่ฟางเผานี่นะ
ไหนแค่นี้
เออ
ปลาถูกยังสิ
เอ้เนี่ยเผานะ
แต่ว่า
อ่ะทุเรียอ่ะทุเรีย
อันนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่นะคือ
ครับ
เราใช้ปตท.ที่มีในประเทศไทยแล้วก็เอามาเผา
ใส่แก้นนี่แหละครับ
ก็คือปตท.มีประโยชน์สำหรับทุกๆคน
อ่ะถึงมาดิครับ
อ่ะทุเรีย
โฆษณาให้ก่อนหน่อยปตท.แต่ถามจริงเหรอไม่กลัวเลยเหรอไอ้คนที่จุดแก๊สอะ แต่กูกลัวมากเลย
มันบ่เป็นหยังดอกครับ
แต่ถ้าเป็นก็เป็นหมดนี่อะครับ
มันมีตัวต่ออยู่ครับ บอต
คนที่
ทอน่ะ
เผาเนี่ยว่า
นั่นน่ะ
บุ้มบุ้มนี่แลนมาทันเลย บุ้มนี่แลนมาทัน
โอ้ยมันดึงแหล่มาทันนะครับ
โอ้สุดยอดแล้วเดี๋ยวเรารอดูว่า เสร็จแล้วจะเป็นอย่างไร
ด้วย พอเรานี่ซอไว้เดี๋ยวซอเนี่ยมีความผูกพันกับป่าบ้างคนเลย
จะ แต่แค่โป้เป็นแล้วเนี่ยไปเสียแล้วนะคะเก็บปลาลอกมือนอกนี่แหละเด็
อุ้ยเนี่ย
ที่ไปจ่อยเนี่ยอินเตอร์เวลา เดี๋ยวก่อนนะ
เด็กอะที่นั่นคน
ตอนนี้เราก็
อีก
เนี่ย
อาโม
เผาไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะ
อีกาโม ada 那个爸的就木多费了。
ครึ่งตัวหมูแล้ว แต่อีกครึ่งข้างล่างยัง
那
นี่ก็รอกลั
ada kuat
เด็กอะพูดกันเดี๋ยว
บหมูขึ้นมาแล้วเผาต่อดูท่านะ
ฮะ
ธรรมดาละนี่ก็ธรรมดาละเจ้าพ่อเจ้า
kuat
พ่อ
Ega cuma pene po.
เจ้าพ่อ
Ega ก็เอ้นโพมันเก็บไปได้แพ้เพลแหละ
ตอนนี้เขาเผาไปครึ่งตัวแล้ว
มามันเก็บไปได้แพ้เพล
เดี๋ยว คอยดูนะ
เนี่ย
เจโต้วะเจโต้วะ เจโต้วะเนี่ยมีปลามาได้คิดเจบะ
ดึงหลังเขาเจ๊ปากคิดบางมาเก็บไปได้
เผาไปตั้งนานแล้วฮะ ได้ครึ่งตัว สงสัยปตท.จะหมด ถังพอดี
อันเนี้ย มันนี่นะ
อโป
เดี๋ยวจะลูกปลาลูกปลาตัว
อันนี้คงจะจุด
บ๊อบลีป่ะ บ๊อบลีป่ะ
เออเลยไป
บ๊อบลีแหละ
อันนี้จะกลับหมูแล้ว ตอนนี้เราจะ พลิกกลับมาเพื่อที่จะเผาอีกด้านหนึ่ง โอ้ตายแล้ว
แต่บ๊อบลีนับไปแล้วรู้
เป็นงานที่
ตั้งแต่บ๊อบบินตู้เนี่ยพันเลยคุส
ยาวนานมากเลย
ใครเต้นรักกัดสีที่มั้ง
แล้วกัน
แล้วก็จะ
นี่
เปลี่ยนมือเผาแล้วครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนมือเผาแล้ว มือไฟ Ghost Rider ตอนนี้เขาเปลี่ยน Ghost Rider แล้ว ตอนนี้มือ Ghost Rider ถูกเปลี่ยนแล้วนะ
พี่ครับ เนี่ยถ้าเผาเสร็จแล้วใส่ในสังกะสีแล้ว
หลังจากที่เราเผาแล้วเราก็จะเอาขึ้นสังกะสีที่มัน <laughs> วางอยู่ข้างๆนะ
พี่กินข้าวยังครับพี่
เรียบร้อยแล้วครับ เมาแล้วด้วยตอนนี้
โอ้ผมแม่หน้าพี่
เมาอ่ะ เมาอ่ะ ได้เมาแล้ว เอาตอนนี้ สุดยอดนะฮะกว่าจะได้หมูตัวหนึ่งนี่ถังนี้หมดไหม ตัวเนี้ยถังนี้หมดไหมเนี่ยปตท.
อันนี้หมดไป5ตัวแล้วครับเนี่ย
อ๋อถังเดียวเนี่ยเหรอ
ครับ6ตัวกันเนี่ยครับเนี่ย
เอาเหรอ ยังใช้ได้อีกนะ
แต่ผมบอกว่าผมอยู่ทางนู้นมันบอกว่าโอ้5ตัวแล้ว6ตัวกับตัวนี้
มาเป็นแก๊สก็ไม่หมดครับ
มาเป็น10ก็ไม่หมด
ถ้ามีสาวผม
หมด
คุณเดืออะไร แต่ดื้อแต่ดื้อ
อันนี้ทีมงาน ถอนขน อันนี้ทีมงานถอนขนนะ เปลี่ยนมือ Ghost Rider ไปแล้ว
这是老老我走我
นี่
这个来水呢，那个
我不明白，这来水我
เป็นเล็กๆ
ภาคใต้เราเหรอ
บิงเหรอ
เนี่ยล่ะผมวันนี้มันจะไปภาคใต้เราเหรอ มันจะไปที่ไม่แจ้เราเหรอ
โอ้โหไปเจ็บขวัญไว้ให้เรา
อันนี้เป็นหมูที่เรา
นี่อยู่ประเดี๋ยวเนี่ย
เอาขนออกแล้ว
อยู่เดี๋ยวห่อ อยู่ไม่เจ็บ ไม่สั่งอ่ะ
เกือบจะ 100% แล้วนะครับ อันนี้ก็เหลือแค่แร่
ขดกว่าเทาะ กว่าเทาะ
ทำความสะอาดพี่ครับเสร็จแล้วเดี๋ยว
ล้างน้ำ
ถ้าสะอาดกว่าผู้หญิงอยู่ได้นะ
ชำระล้าง ความสะอาดเพื่อที่จะ
อะไรนะ
แบ่งเป็นชิ้นๆเพื่อจะไปทำอาหารพรุ่งนี้เช้า
ว่าแบดว่าแบดว่าแบด
ไปสายกันนี่
ก็หนูมาแบดด้วยชัวร์ก็
โอ้คิดช่วยเนี่ย
อันนี้หมูตัวนี้นี่เราเตรียมไว้เป็นอาหารพรุ่งนี้เช้ากับพี่
ใช่ครับผม
แล้วว่าใจ
อ๋อ
ฮะเลยบ่
เลย
เลยเนาะ มีนี่เลย เกี่ยวกันเนี่ยเดี๋ยว
ก็รอดู ว่า เปิ้ลจะเงี้ยได้นะฮะ แต่จากที่ดูอยู่นี่ก็คือ เปิ้ลจะเอาแยก เป็นชิ้นๆ เอาไปเก็บ พรุ่งนี้เช้าก็จะเป็นทำอาหารเลี้ยงแขกที่มาร่วมงานนะฮะ
เจ๊เลยเลยเคยเดี๋ยว เคยมาสิแล้วมั้ง ขอใช้ได้เดี๋ยวกัน
มันก็เริ่ม แหวกพุงนะฮะ
เราจะย่อมีเลยกะ
เนี่ยไอ้วันนี้ตัว
เดี๋ยวอามาปีเนี่ยที่มึงฟังมาปี
อันนี้ตัวผู้ตัวเมียพี่
อะไรนะ
ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้ครับ
อ๋อ
ตัวเมียบ่มีสักตัวเมียตัวผู้
โอ้ อันนั้นคงจะเป็นเดือยมันนะที่เอาออกนะ
โคยครับ
คุยมัน
อาเช่เลยกะ
คุยเท้าได้แต่ คุยเท้าได้แต่
ได้ยังวะ
ดีแล้วโลด
โอ้ยมากิน
เนี่ยดอยยะเรียไม่บิดา
เดี๋ยวแค่ยแค่คือพี่สมุคนนะก็ว่าละ เนาะอาสุมาเดียอาสุกะมาละ
ประมาณนี้
ว่าแค่นั้นกูน่ะเมียเท่
มันกำลังไม่หมอ
อ๋อเลี้ยวอาสุ เยอะพี่จ้ะ
โอ้ยนี่ดี
ก็เริ่มเอาเครื่องในออกแล้วฮะ
พี่จ้ะ
ไส้อ่อนไส้แก่คงตัวแยกตอนนี้
พี่จ้ะ
ไส้หวานก็ตอนนี้แหละครับ
มากันเสร็จแล้วกันนั้นชิชะตะวันเนี่ย
ไข่วะ
ดูสาวกะ แม่กะ ทีวีกะ เมีย
เมียก็ เมียเช็คว่ามีไหนอ่ะ
ฮัลโหล อยู่บ้านนะกะ
โคตรท้อ
โคตรท้อนี่กะ
โคตรท้อ
อีหยัง ไข่ เออใช่ แม่น
กี่วีกะโคทออยู่
อยากโทรหาได้ชุบเที่ยวให้อยู่
เดี๋ยวมาดูนะครับว่าหลังจากที่ เขาแยกชิ้นแล้วจะเป็นอย่างไร
พี่โอ้ มันได้พุ่มกันเนี่ยคนอะได้เข้าไป เอามาตัดตอนมันจุ
อันนี้เป็นส่วน เครื่องในที่แยกออกมาอย่าง
ครับ
โอ้ นี่เป็นส่วนข้างในที่แยกออกมานะครับ
ใช่
อันนี้เฮาอย่างเงี้ยใดอ่ะเฮาแยกเป็นชิ้นๆไว้บ่ได้หรือว่าเฮาเอาไปสับเลยอ่ะพี่
แยกไปชิ้นๆก่อน
เอาแยกชิ้นไปก่อนครับค่อยเลิกไปแยกอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
ก็เลยเอาไป ปุ่นเลย
จ้าไป
อ่ะสวดมา
ทีละตัวทีละตัวก็เลยว่า
ข้ามแล้วนะรีหายเนอะ
ตาออกก็ยังมาตัวอาปี
พวกนั้นเรียกแล้วก็ดัดละได้
อะไรเนี่ย
นี่เราก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับเพราะว่า อาหารเราพรุ่งนี้เช้านะครับ
เดี๋ยวเอ็มันก็นึกว่าเอ็มันนึกว่า
จิ้นเลย
นี่ไปเนี่ย
ได้ละ
โอ้มันโดนนะมันจะลามกันเนอะเนี่ยเดี๋ยวเราไปก่อน
มาเลย
เอามานี่กันไปดู
ได้ก่อน
หน่อยเลยมันก็
สวยมั้งพี่
เออนั่นนะ
เดี๋ยวล้างกัน นี่มัวอันนั้นบ่เฮ้ย
ไม่ฮีสปอยโตนะไม่ฮีดู
เอาไปบ้านเลยบุญ
บุญ
ไปแล้วพี่
ไอ้ยูดูเราแล้วก็ซื้อแล้ว
มามาดิเนี่ย
ประมาณนี้
บัตรเลไม่ดวมาก็ละมีเลยเนี่ย
ขบวนนี่เลยครับ
เขาไม่ติดขาแล้วอ่ะ
โอ้เราทะเลมั้ย ดูสิ
มีอ๋อนั่นจริง
อันนี้เป็นพนักงานส่งอาหาร เอา ชิ้นส่วนไปเก็บ
จากที่ซื้อนี่หมดสูงแล้วมั้ง สูง หมดสุดใจละ ได้ลอยได้หรอ มันจะลง โรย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  โรยโรยที่ละเนี่ยแค่โรยที่ละ จะสาวแค่โรยที่ แล้วจะมาที่เรื่องมัน มาคนละเรียมาฝึกรอแค่เดียว คนละเรีย ก็แค่เลย ติดตามเลย
พี่ชวนอ่ะวางไว้ให้ผมเถอะ
มันมีตัวเราทอด
กะละมาเนี่ยผู้เดียวเลย
โอ้เจ้าโดนเลยโดนที่ก็ ไปที่ มาล้มเนี่ยไปที่ จะพอ开门
มีคนพักลามาคนนึงคนละกะมาเนาะ
อันนี้ใครจะตัดกันเลย มาเท่าไหร่ละ
นี่
อันนี้จะไปไกลแล้วเนี่ย
เนี่ยพาตีก็จะ
ไว้ละไปละ
โอ้บอกไว้แล้วเอา
มันนานละ
คนลงมา
<laughs> ส่งชิ้นส่วน แผ <laughs> นกส่งชิ้นส่วนก็มี
ที่ไปที่มา ไล่กันนี่ เป็นคออยู่เป็นคอกำเลย
อย่าติดแล้วกะละมาบุยะแล้วบุยะ
ก็เราบ้ากะชอบขอคุณหอชอบเจ๊คุณหอก็เลยคนนี้
แยกส่วนๆต่างๆเอาไปเก็บเพื่อที่จะเป็นอาหารพรุ่งนี้เช้านะ โอเคตอนนี้ก็เหลือจะซี่โครงละ
ฉันไม่กล่าวเจ๊เดี๋ยว
เดือดกัน
ไม่กล่าวแบบบิดต้นหรอ มาเดี๋ยวพ่นมาแล้วที่แกมา
โอเคตอนนี้ก็จบแล้วนะเรื่อง เตรียมอาหารพรุ่งนี้ คลิปนี้ก็
นี่พอแล้วหมอ
<laughs> ตอนนี้เราก็ได้อาหารพรุ่งนี้เช้าแล้ว
เดี๋ยว
อันนี้เป็นอาหารของพรุ่งนี้เช้าเนาะ เก็บหัวเก็บ ชิ้นส่วนต่างๆอันนี้เอาไปแช่ในถังก่อนพี่หรือว่าอย่างใดอ่ะ
เช่นถังครับ
อ๋อ เอาไปลงน้ำแข็งอีกทีเนาะ
เนี่ยถูกไหม
โอเคนะครับ
แล้วก็มาแล้วไหมขอเสีย
ตอนนี้เราก็จบกับการเก็บ อาหารพรุ่งนี้เช้าแล้ว
เดี๋ยว
หลังจากที่มาดูเขา <laughs> เก็บหมู เป็นอาหารพรุ่งนี้เช้าแล้วเราก็ไปดูว่าฝั่งเจ้าบ่าว เป็นอย่างไรบ้างตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ฝั่งเจ้าบ่าวยังไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าตากล้องก็มาสนใจแกเรื่อง เก็บอาหารพรุ่งนี้เช้า <laughs> อันนี้เตรียมที่นอนกันแล้วเหรอโอ้ยจะนอนกันแล้วกะ <laughs> อ๋อ อันนี้เราไปดูว่าตอนนี้เจ้าบ่าวอยู่อย่างไรนะครับ